สวัสดีนะคะ ชื่อออนค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็น QA Engineer นะคะ อยู่บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยค่ะ ก็จบ IE รุ่น 2 มานะคะ ค่ะ ก็ขอเกริ่นไปยาวนิดนึง ก็จะเกริ่นไปตั้งแต่ตอนที่ได้เข้าปี 1 มาที่ TNI นะคะ ก็ได้ ทำกิจกรรมเนาะ ที่นี่ก็จะมีไม่ใช่เรียนอย่างเดียว ก็จะมีกิจกรรมอื่นๆมากมาย ทั้งแบบงาน TNI Sport Day หรือว่ามีการรับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเอง แล้วก็ฝึกให้เราได้เหมือนกับว่าอยู่ เข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ ได้รู้จักรุ่นพี่ มีแบบสายรหัส รู้จักใกล้ชิดกับอาจารย์นะคะ ที่คณะก็เป็นเรื่องที่ดีของมหาลัยนี้นะคะ ส่วนเรื่องการเรียนก็คือ ปี 1 ปี 2 เนี่ยด้วยความที่ว่าคณะวิศวะเราก็จะมีหลายๆสาขาใช่ไหมคะ แต่ว่าปี 1 ปี 2 เราจะเรียนพื้นฐานเหมือนกันหมดเลย เป็นวิชาฟิสิกส์ แคลคูลัสอะไรเงี้ยที่ทุกสาขาจะเรียนเหมือนกัน พอขึ้นปี 3 เนี่ยถึง จะแยกไปแต่ละสาขาของที่ตัวเองเลือกไว้ตอนปี 1อะค่ะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยแหละมันคือจุดเปลี่ยนที่เหมือนกับว่า ปี 1 ปี 2อะเราเรียนวิชาพื้นฐานเราจะเริ่มรู้ตัวเองแหละว่าเราถนัดทางไหน ชอบวิชาไหนไม่ชอบวิชาไหน ที่นี่ก็ให้โอกาสนักศึกษานะคะ ก็คือถ้าสมมติเราเรียนมา 2 ปีขึ้นปี 3 เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่เราเลือกไว้อะมันไม่ใช่ทางของเรา ตรงเนี้ยเราสามารถเข้าไปหาอาจารย์เพื่อพูดคุยปรึกษาได้ว่าอาจารย์หนูรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้ค่ะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยว่าสาขาไหนที่เหมาะกับหนูอาจจะอย่างพี่อย่างเงี้ยเพื่อนก็ได้ อันนี้เรื่องจริงเลย เพื่อนเรียน AE มาปี 1 ปี 2 เรียนไปสักพักเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนไม่ใช่ทางของเพื่อนนะคะก็เลยลองไปปรึกษาอาจารย์ว่าขอลองย้ายมาเป็นวิศวะอุตสาหการได้ไหมอยากทำงานโรงงานอะไรเงี้ยอยากจบมาสายนี้ก็ลองไปพูดคุยแล้วก็ได้ย้ายมาเรียนที่ IE จริงๆ คือไม่ได้ปิดกั้นโอกาสอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกได้ใหม่ เลือกแนวทางของตัวเองได้ใหม่ อาจารย์ก็ใกล้ชิดเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเรานะคะ อันนี้คือข้อดีของ TNI ของเราค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่ๆคนก่อนหน้าพูดไปก็คือว่าเราจะมีการเรียนภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 1 จนถึงปี 3 ตรงนี้ก็เป็นแบบส่วนที่สำคัญมากคือต่างจากมหาลัยอื่นนะเนาะมหาลัยอื่นก็จะเรียนแต่วิชาการอย่างเงี้ยแต่ว่า TNI เราก็จะสอดแทรกภาษาญี่ปุ่นเข้าไปด้วยนะคะ บังคับให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้เป็นพื้นฐานเอาไว้ พูดได้พูดไม่ได้เนี่ยคือ ยังไงเหมือนเราก็จะได้รู้พื้นฐานก่อน ส่วนจะเอาไปต่อยอดยังไง อันนี้ก็แล้วแต่ตัวนักศึกษาแต่ละคนเองแหละว่าเราชอบแค่ไหนมีความพยายามมากขึ้นแค่ไหนที่จะทำให้มันแบบอัปเกรดตัวเองให้แบบพูดได้ อย่างดีเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ที่ตัวเรานะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆจบไปเนี่ยด้วยจบไปด้วยชื่อ TNI เนี่ย บริษัท โรงงานต่างๆในประเทศไทยเขาก็จะมีความคาดหวังว่าอย่างน้อยเด็กที่จบ TNI มาอย่างน้อยก็จะรู้ภาษาญี่ปุ่นสักนิดสักหน่อยแหละนะคะ <laughs> ซึ่ง เดี๋ยวพี่จะ skip ไปถึงตอนที่หางานเลยแล้วกัน ก็คือตอนช่วงประมาณปี 4 นะคะ ปี 4 เทอม 1เนี่ยเราจะได้ไปฝึกงานก่อนเป็นสหกิจที่โรงงานต่างๆ ซึ่งมหาลัยเราเนี่ยก็จะมีcontact กับบริษัทชั้นนำเนี่ยเยอะแยะมากมาย พี่ก็ยกตัวอย่างอย่าง บริษัทที่พี่ทำงานอยู่โตโยต้าอย่างเงี้ยก็เป็น contact กับเรา Honda ก็มีนะคะ ไดกินบริษัทผลิตแอร์หรือโซนี่บริษัทผลิตกล้องอะไรเงี้ย ก็ ดังๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม อันเนี้ยเขาก็มา contact รับนักศึกษาจากมหาลัยเราเนี่ยไปสหกิจ4 เดือน ตอนนั้นนี่พี่เลือกโซนี่นะคะที่ชลบุรีไป ก็ได้ไปเรียนรู้อะไรหลายอย่างนะตอนนั้นแหละจะรู้แล้วว่าเราอ่ะชอบงานโรงงานไหม ชอบทำงานยังไง หรือว่าสายวิศวะเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่แบบไม่ตรงใจเราอย่างเงี้ยนะตอนนั้นเราจะรู้ได้เลย พอเราไปฝึกงานกลับมาแล้ว เราก็จะได้เตรียมตัวสำหรับชีวิตการทำงานของเรา ซึ่งก็คือปี 4 เทอม 2ใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าเราอยากจะเดินไปทางไหน สำหรับตัวพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าพี่อ่ะชอบสายที่เรียนมาเนี่ยแหละ IE อุตสาหการนะคะ ก็ณตอนนั้นเนี่ยตอนปี 4 เทอม 2 มหาลัยเนี่ยก็จะเริ่มมีการจัด job fair และ มีบริษัทเข้ามารับสมัครนักศึกษามากันเต็มเลยเป็นร้อยอะค่ะเป็นร้อยบริษัทมาที่มหาลัยเลยนะ เราก็ต้องเตรียมเรซูเม่ของเราเตรียมใบ certificate ของเราที่เป็นแบบเกรดอะค่ะ เกรดยังไม่จบหรอก แต่ว่าก็ณปัจจุบันเกรดเท่าไหร่แล้วเนี่ยมายื่น แล้วก็ข้อดีของมหาลัยเราอีกอันนึงก็คือว่าเราเนี่ยไม่ได้เลื่อนเปิดเทอมตามอาเซียนใช่ไหมคะ เราก็จะจบก่อนมหาลัยอื่น ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือโอกาสที่เราเนี่ยได้หางานทำก่อนเพื่อนๆมหาลัยอื่นอะเนาะเราก็มีโอกาสมากกว่าในการที่จะยื่นสมัครบริษัทต่างๆ เข้าไปอะค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอ่ะพี่เข้าอันนี้เข้าของตัวเองแล้วนะ ก็มีโตโยต้าเขามาเปิดรับสมัคร พี่ก็เตรียมเอกสารยื่นเข้าไป เขาก็เรียกไปสอบ ซึ่งอ่ะไอของโตโยต้าเนี่ยนะที่ปีพี่สมัครนะคะเขาก็จะสมัครรับสมัครนักศึกษาเนี่ยจากหลาย ๆ สถาบันมาเลยรอบเดียวกัน ไปนั่งสอบข้อเขียนประมาณ100ข้อ เป็นพวก เขาเรียกปัญหาชาวพวกภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย คือเหมือนอารมณ์ว่าวัด IQ เราแหละว่า IQ เราเท่าไหร่ หลังจากรอบที่สอบข้อเขียนนะคะ ก็จะเป็น การสอบเหมือนคล้ายๆสัมภาษณ์ แต่ว่าทางโตโยต้าเขาจะมีรอบที่เหมือนเป็นให้ผู้สมัครอะค่ะเข้าไปทำเวิร์กช็อปทำกิจกรรม อันนี้แหละที่จะบอกว่าคือประโยชน์ของการที่ตอนที่ปีหนึ่งอะเรามีรับน้องเรามีกิจกรรมอะไรมากมาย มันคือเหมือนกับว่า ฝึกให้เรา เข้าร่วมสังคมกับผู้อื่นแล้วใช่ไหม ซึ่งเวลาไปทำงานที่บริษัทอะจริงๆเขาไม่ได้ดูแค่ว่าเราเก่งแค่ไหนนะเขาไม่ได้ดูแค่ตัวเลขเราว่าเอ้ยคุณเกรด 4.00 เลยคุณเก่งผมรับเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ เขาก็จะดูด้วยว่าเราเป็นคนยังไง การตอนที่อยู่ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นเนี่ย เรามีลักษณะอัธยาศัยดีไหมคุยกับคนอื่นรู้เรื่องไหมเขาก็จะมีการประเมินตรงนั้นด้วยนะคะ ส่วนการทำงานณปัจจุบันของพี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายออฟฟิศแหละไม่ได้ถึงกับว่าไปดูหน้างาน ไม่ได้อยู่กับหน้าเครื่องจักรอะไรมากมาย ก็จะเป็นออกแนว planning นะคะ เป็น QA planning วิชาที่ได้ใช้ตรงๆจากตอนที่เรียนมา IE เนี่ย จริงๆก็ไม่ได้ตรง 100%ขนาดนั้น แต่ว่าไอ้ที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ย มันก็คือเหมือนกับว่าฝึกให้เราวิเคราะห์คิดอย่างเป็นระบบนะคะ ก็ทำให้เหมือนกับว่าทำงานได้ราบรื่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนด้วยความที่เราเป็นมหาลัยที่ ญี่ปุ่นเนาะก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่น เวลาไปทำงานเนี่ย บางทีเราไปเจอคำศัพท์อะไรที่มันเป็นแนวแบบ ภาษาญี่ปุ่นที่เป็นคำไคเซนมูดะอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราจบจากมหาลัยอื่นมาบางทีเราไม่รู้ เราก็จะไปงงๆแบบเอ๊ะเขาพูดอะไรกัน แต่โชคดีที่เราจบมหาลัยที่คำพวกเนี้ยมันวนเวียนอยู่ในทุกๆวิชาที่เราเรียนนะคะ จะได้ยินอาจารย์พูดบ่อยๆเงี้ยเราก็จะไปเราก็จะไม่เด๋อเราก็จะไม่งงเราก็จะอ๋อเขาพูดถึงไคเซนอ่ะเขาพูดถึงมูดะมันคืออะไรมีอะไร เราก็จะเรียนรู้ได้นะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับ การที่พี่จบ TNI เนี่ยคือ TNI เนี่ยเป็นมหาลัยเอกชนเนาะแต่ว่า ถ้าเกิดน้องๆไปดูถ้ามีคนรู้จักอะไรเงี้ยอยู่ตามบริษัทชั้นนำของโรงงานต่างๆของบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยจะพบว่ามีรุ่นพี่ TNI เนี่ยอยู่เกือบทุกบริษัทเลยที่เป็นสายรถยนต์นะพี่แม้แต่โตโยต้าเองก็ไม่ได้มีพี่คนเดียวก็มีรุ่นพี่ก่อนๆหน้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ Honda ก็มี Isuzu ก็มีทุกโรงงานไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมองว่าเอ้ยเราจบเอกชนมาเราไม่เก่งหรือเปล่าหรือ เราด้อยกว่า มหาลัยรัฐบาลเขาจะไม่รับเราเข้าทำงานหรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าชื่อเสียงของ TNI เนี่ยสำหรับโรงงานญี่ปุ่นเนี่ยคือ เป็นชื่อเสียงที่ดีรุ่นพี่ก็ทำไว้ดีด้วยนะคะ ก็ การทำงานก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คล้ายๆกับตอนเรียนแหละ เราก็ต้องมีคิดวิเคราะห์วางแผน present ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็การเข้าไปก็ไม่ได้ยากสำหรับ ถ้าใครกังวลว่าจบ TNI มาจะมีงานทำไหมขอตอบ 100% ว่ามีแน่นอนนะคะ ค่ะ ก็ใครมีคำถามอะไร เพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ถามมาได้นะคะ มีไหมคะคำถาม